มาแล้วจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องสมพรเมธีสกุลการนะคะ วันนี้สมพรก็มาพร้อมกับดอกไม้สีสวย สีม่วงอ่อนต้นนี้เลยนะคะ รู้จักกันไหมคะว่าดอกอะไรเอ่ย ดอกไม้ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าผักบุ้งต้นนะคะ ผักบุ้งที่ไม่ได้ปลูกในน้ำนะคะ แล้วก็จะมีชื่ออื่นให้เรียกอีกนะคะ ก็อย่างเช่น ผักบุ้งบก ผักบุ้งสวรรค์นะคะ ออกดอกสวยงามมากๆเลย แล้วก็เป็นไม้พุ่มด้วยนะคะ จะมีถิ่นกำเนิดในประเทศอเมริกานะคะ สามารถปลูกได้ในกระถาง หรือจะนำมาลงดินก็ได้นะคะ ออกดอกเป็นช่อรูปแต่นะคะ ก็จะมีสีชมพู หรือสีม่วงอ่อนนะคะ ออกดอกที่งามใบหรือปลายกิ่ง เห็นปลูกตามถนนตามริมรั้วริมทางเดินนะคะ ดอกก็จะมีสวยความสวยงามมากๆเลย ดอกใหญ่ด้วยนะคะ ผักบุ้งต้น ที่ไม่ได้ปลูกในน้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นชื่อของดอกไม้ชนิดนี้นะคะ ต้นสูงด้วยนะคะ ก็เป็นไม้พุ่มอีกชนิดหนึ่งที่ขยายพันธุ์ง่ายแล้วก็ปลูกง่ายด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะจะมีประโยชน์ ทางด้านสมุนไพรด้วยนะคะ ประโยชน์ของผักบุ้งต้นนะคะ สามารถที่จะนำมารับประทานได้นะคะ ส่วนยอดอ่อนนะคะ แล้วก็ยังมีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรอีกด้วย น้ำคั้นจากใบนะคะ ก็ใช้รักษาโรคตาต้อได้นะคะ กรณีนำไปต้ม ใช้เป็นยาถ่ายนะคะ แล้วก็ใช้แก้โรคผิวหนังนะคะ ก็สามารถปลูกได้ทั้งในกระถาง หรือจะนำ ไปปลูกลงดินก็ได้นะคะ ปลูกง่ายโตไวแล้วก็ออกดอกได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ การปลูกผักบุ้งต้นนะคะ ก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ ข้อดีก็คือเป็นไม้อายุยืน มีดอกใหญ่แล้วก็ดอกดก สีหวาน แต่ข้อเสียก็คือ หากปลูกมีแสงแดดไม่เพียงพอนะคะ เขาก็จะเลื้อยยาวแล้วก็รก นะคะ แต่หากได้แสงแดดพอเพียง ก็จะเป็นไม้พุ่มได้สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ออกดอกเป็นช่อแล้วก็ดอกดกด้วยนะคะ ก็มีความสวยงามนะคะ เป็นไม้รอเลื้อยขนาดใหญ่ชนิดนี้นะคะ ให้ดอกสีหวานตลอดทั้งปี แต่จะให้ดอกมากสุดๆก็ในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ ขยายพันธุ์ก็ง่ายๆนะคะ ก็ด้วยเมล็ดก็ได้ แล้วก็ใช้กิ่งปักชำก็ได้นะคะ ดอกก็จะออกที่ปลายยอดนะคะ ฉะนั้นหากจะปลูกให้ได้ดอกดกๆสวยๆ ก็ควรจะตัดแต่งให้มีจำนวน ยอดมากๆนะคะ นี่วันนี้สมพรก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ถึงความสวยงามของดอกผักบุ้งต้นนะคะสำหรับท่านใดที่มีพื้นที่ไม่มากนะคะ แล้วก็ไม่ชอบความรก ก็แนะนำว่าไม่ควรปลูกไม้ชนิดนี้นะคะ วันนี้สมพรก็นำมาฝากนะคะ ส่วนคลิปหน้าสมพรจะมีดอกไม้ชนิดไหนมาอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีจ้า